ที่ผมได้ถอนไปนะครับ Coin Deposit ก็เข้ามาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบหก satoshi BCH นะครับ ก็การชำระเงินปกตินะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทแล้วก็เว็บขุดให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาอัปเดตการถอนเป็นเว็บเคลมเหรียญ BCH นะครับ เข้ากระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตเป็นการถอนนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่ายังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับ เว็บนี้ โอเค วิธีการทำงานก็ให้เพื่อนๆมาดูตรงโฆษณาตรงนี้นะครับ ตรงโฆษณาตรงนี้ก็ให้เรากดดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังทำอยู่นะครับ ก็มาดูไปพร้อมๆพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าเว็บนี้ยังถอนได้อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็รอเวลาอีกสิบวินาทีนะครับ เขาก็จะขึ้นเป็นโฆษณามาให้เรานะครับ อย่างนี้ แล้วก็รอให้ครบสิบวินาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเหรียญจะเด้งเข้าให้เราเลยอย่างนี้นะครับ โอเค ผมก็ได้มาอยู่ที่เก้า satoshi BCH นะครับ โอเค ประมาณนี้วิธีการทำก็ให้เพื่อนๆทำต่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค เว็บนี้ก็จะทำงานคล้ายๆกับเว็บเคลมเหรียญ เป็นบอทเคลมเหรียญ LTC เลยนะครับ โอเค ก็ทำแค่เหมือนกันเลยนะครับ โอเค แล้วก็รอสิบวิ เราก็จะได้เหรียญมาอย่างนี้นะครับ หกสิบ satoshi BCH อย่างนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากดทำต่อตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ โอเค การทำงานหลักๆ ก็จะอยู่ตรงการดูโฆษณาตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น Messenger Bot นะครับ ตรงนี้ ก็เพื่อนๆพอรู้ภาษาอังกฤษเพื่อนๆก็ลองอ่านดูได้นะครับ ตรงนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นจอยนะครับ จอยก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น balance balance ก็เอาไว้เช็คยอดคงเหลือของเหรียญเรานะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เหลืออยู่ที่ สองพันเก้าสิบ satoshi BCH นะครับ ผมก็ได้ถอนออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับ หลักฐานการถอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากดกลับที่เมนูก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ นี่นะครับ ลิงก์สมัครอันนี้นะครับ โอเค แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะเชิญเพื่อนอีกทีนึงก็คัดลอกลิงก์ลิงก์สมัครตรงนี้ไปเชิญเพื่อนอีกทีนึงได้นะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็น setting นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น my ad นะครับ my ad ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนนะครับ วิธีการถอนก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ balance นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็น deposit ก็คือการฝากนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆฝากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการถอนนะครับ เขาบอกให้เราถอนก็ให้เราเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็เข้าไปที่ Bitkub นะครับ เสร็จปุ๊บ โอเค ก็ให้เพื่อนๆกดมาที่กระเป๋าของฉันนะครับ โอเค ก็จะเด้งมาอยู่หน้านี้ โอเค แล้วก็รอโหลดสักครู่หนึ่งนี่นะครับ เหรียญ Bitcoin Cash นะครับ แล้วก็เข้ามาตรงที่คำว่าฝากเหรียญตรงนี้นะครับ โอเค พอเราเข้ามานะครับ ลิงก์กระเป๋าจะเป็นลิงก์นี้ให้เพื่อนๆกดคัดลอกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆลบข้างหน้าตรงที่คำว่า Bitcoin Cash ออกนะครับ ประมาณนี้ หรือจะไม่ลบก็ได้นะครับ เดี๋ยวระบบมันจะตัดออกให้นะครับ อย่างนี้ เสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อนๆกดตกลงไปเลยนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งห้า satoshi บี ที ซี นะครับ BCH นะครับ โอเค โอเค ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย satoshi LTC นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะถอนทั้งหมดเพื่อนๆกดที่คำว่า Max ตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะถามหา ก็จะโดนหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม satoshi BCH นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจะถอนเพื่อนๆก็เช็คลิงก์กระเป๋า เขาก็จะถามว่าลิงก์กระเป๋าของเราถูกไหม ถ้าถูกก็ให้เพื่อนๆกด confirm ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค พอเรา confirm เสร็จก็มาเช็คตรงรูปนาฬิกาตรงนี้นะครับ โอเค รอบล่าสุดที่ผมถอนออกไปนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบเก้า satoshi BCH นะครับ ก็เว็บก็ยังจ่ายอยู่ปกตินะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งมาถอนนะครับ ก็การจ่ายนะครับ LTC ก็อยู่ประมาณ สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นของ BCH ก็อยู่ประมาณชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ โอเค อย่ามาดูหลักฐานการถอนรอบที่แล้วนะครับ ก็นี่นะครับที่ผมได้ถอนไปนะครับ Coin Deposit ก็เข้ามาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบหก satoshi BCH นะครับ ก็การชำระเงินปกตินะครับ ก็ Success ตรงนี้นะครับ ก็เหรียญก็ได้เข้ากระเป๋าแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค เพื่อนๆหลักๆ การทำงานหลักๆ ก็ให้เพื่อนๆมากดตรงดูโฆษณาตรงนี้นะครับ โอเค ก็การทำงานหลักๆ ก็ให้เพื่อนๆกดตรงที่คำว่าดูโฆษณาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ทำจนกว่าโฆษณาหมด ถ้าโฆษณาหมดเพื่อนๆก็รออีกประมาณชั่วโมง สองชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวโฆษณาก็จะกลับมาปกตินะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด satoshi BCH นะครับ โอเค เว็บนี้ก็ยังจ่ายอยู่ปกตินะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ